พื้นที่ริมฝั่งของชุมชนบ้านคลองด่านอำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่หมู่ที่ 1 ถึงปากอ่าวไทยในหมู่ที่ 14 ตลอดระยะทางเกือบ 2 กิโลเมตรเต็มไปด้วยบ้านเรือนของผู้คนที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงเป็นหลักเพราะเป็นอาชีพที่ทำสืบต่อกันมาหลายร้อยปี วันนี้กลับต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่พวกเขาจะได้รับผลกระทบโดยตรง จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับคือชุมชนคลองด่านซึ่งเป็นชุมชนประมงที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยในอำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะครับชุมชนแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่จะได้รับผลกระทบจากพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยฉบับที่ 17 ที่เพิ่งประกาศใช้เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่แหละครับก็ถือว่าจะทำให้วิถีชีวิตของพวกเขาอาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่มีวันกลับมาได้ครับ พระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยฉบับที่ 17 พุทธศักราช 2560 เป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลสั่งการให้กรมเจ้าท่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดระเบียบพื้นที่สาธารณะทางน้ำเช่นคลองแม่น้ำและทะเล โดยให้ผู้ที่มีสิ่งปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำเข้าไปแจ้งต่อกรมเจ้าท่าภายในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ ก่อนจะมีการพิจารณาค่าปรับตั้งแต่ 500 บาทถึง 10,000 บาทต่อตารางเมตร ท่าเทียบเรือวนิดาในหมู่ที่ 9 ของบ้านคลองด่านแห่งนี้คือหนึ่งสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายฉบับดังกล่าว เป็นทรัพย์สินของนายกิติชนภักดีที่แม้จะขึ้นทะเบียนกับกรมประมงไว้อย่างถูกต้องแล้วก็ตาม นายกิติชนบอกว่าท่าเทียบเรือดังกล่าวมีขนาดพื้นที่ใช้สอยถึง 225 ตารางเมตรจึงอาจทำให้เขาต้องจ่ายค่าปรับถึงหลักแสนซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่สูงจนเกินไป
ก็ถือว่าแบบ เยอะนะครับที่ว่าค่าปรับเนี่ยมันรุนแรงเกินไปแล้วก็กระทบกับวิถีของชาวประมงคลองด่านที่ ต้องใช้อยู่กับเรือ ถ้าเราไม่มีท่าเทียบเรือไม่มีสะพานเราก็ไม่สามารถเดินลงเรือได้ขนถ่ายสัตว์น้ำได้ครับ
ครับอันนี้สภาพของชุมชนคลองด่านที่เราเห็นนี่เป็นสภาพที่เมื่อเก่าก่อนก็อยู่กันมาอย่างนี้
ครับ เมื่อก่อนนี้ก็อยู่กันแบบนี้ครับผมบอกอยู่กันไปเป็นร้อยร้อยปีครับจากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นหลานครับก็สืบทอดกันมาครับ
เสียงสะท้อนจากชาวประมงในพื้นที่ของอำเภอคลองด่านมีทิศทางเดียวกับชาวบ้านในอีกหลายจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ นำไปสู่ข้อเรียกร้องทั้งการพิจารณาอัตราค่าปรับให้ต่ำลงตลอดจนการขยายเวลาแจ้งฝ่าฝืนออกไปจนกว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายให้เหมาะสมคือสิ่งที่กรมเจ้าท่ากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้
รัฐเมื่อได้รับทราบปัญหาแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจ ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะก็ได้นำเสนอแนวทางแก้ไขอย่างที่ดิฉันได้นำเรียนนะคะได้นำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเป็นกลุ่มๆอย่างที่บอกกลุ่มบ้านกลุ่มท่าเทียบเรือประมงกลุ่มกระชังเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วก็กลุ่มการก่อสร้างเบ็ดเตล็ดที่มันเป็นวิถีชีวิตเนี่ย ได้สบายใจในชั้นนี้ก่อนแล้วก็รอ
ขณะที่ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ติดตามปัญหามาอย่างใกล้ชิดและมีข้อเสนอให้กระทรวงคมนาคมต้นสังกัดดำเนินการแก้ไขกฎกระทรวงโดยกำหนดให้อาคารและบ้านเรือน เป็นอาคารที่มีลักษณะของสิ่งลุกล้ำลำน้ำที่พึงอนุญาตได้ โดยต้องผ่านการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ตามที่รัฐธรรมนูญไทยในมาตรา 77 ได้กำหนดไว้ เพราะที่ผ่านมายังไม่มีชาวบ้านคนไหนได้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างจริงจัง ธนภัทร ติรางกูล ข่าวจริง Springnews รายงาน